โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะถาโสอุโปสถะนรพติอาคันหาหิสมุหะเนยะสมุหะนติสมุหะคโตเสมาคตังพัสเสมายังสมุหะนิตโพเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธคลอนธาเคลื่อนยะเลื่อนหลุดหาย
แม่เอามาเลยที อะไรทียังที่ยัง
โองการพินทุนาทังอุปนังพระมาสปตินามะอาทิกเปสุอาคโตปัญจปทุมังทิโทวานะโมพุทธายะวันทนังสีโรเมพระเทวันจันราเตพรหมเทวตาขัตยังนารายากันเจวัทเวกเทจะปรเมสุราปาเทเพชรรูกันเจวะสัพพะกัมมาปสิทธิเมสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะโสถีภะวันตุเตสิทธิกิจังทิฏฐิกัมมังสิทธิการิยาตถาคโตสิทธิเตโชติโยนิจังสิทธิราโภนิรันตรังสัพพะกัมมังประสิทธิเมสัพพะสิทธิภะวันตุเตอาทิอุณหิตวิทโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสติตถายสังตวังกันหายเทวเตปริวัติราชสันเทมนุเตปาวเกพยเคนาเกวิเทพุทธการะมรเนนวะสัพพสมามรณามุโตตุเปตวาการมิตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวตุขีตถาตุตสีลังสมาทายาธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวตุขีตถาริกิตังจินติตังปูชังทาตนังวาจนังรุงปเดสังเทสนังสุตวาตัสสะ อายุปวัตติติ สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวะมังคราวินัสสันตุอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสะวัฒโกภระวัฒโกวันนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกโรคะพยาเวราโสกาสโตจุปัทวาเนตาอันตรายา